มีพินกับเพสครับ PIN PAS มีพินกับเพส พินกับเพสครับ พินกับเพส จับนะ
เจอใครกินข้าวแล้วนั่งไลฟ์เลยนะ
3 นาทีอะ มีพินกับเพส แล้วก็ FD เราทำไงให้เราทอดเหมือนเขาอะ ไก่ทอดหาดใหญ่
รู้ว่า30 บาท
ผมเห็นขายในคลองบ้านเราอ่ะ อันนั้นก็เป็นของคนใต้เหมือนกัน
50
5 บาททำไมได้
นี่30
ทำไมได้ของบ้านเรา คนบ้านเราขายของแพง แต่มันอร่อยนะ อันนั้นของอาบังแท้ๆไง อร่อย อร่อยเลย กินกับเพชร นี่กินเข้าไป กินเข้าไป500วิว
500นะ
500วิว
กินอย่างเงี้ยนะ
คนดู500คน
ตอนไหน
เขียวว่าคนดู500คน ผมไม่ดูเลย ผมยังงงอ่ะ คนดูเนี่ยผมไม่ดูเลยคนดู อร่อย มะเขือภาษาอังกฤษว่าอะไรไม่รู้ อยู่ให้ขนมยืนอ่ะ หมดเวลา ติดฟันอ่ะ Water ใบแมงลักกับมะเขือภาษาอังกฤษว่าอะไร